สวัสดีครับ วันนี้โรงกลึง SMT ร้านสยามแม็กนะครับ ขอนำเสนอ เครื่องสับหญ้า อเนกประสงค์ รุ่นใหม่นะครับ ที่สามารถใช้ กับ การสับทางมะพร้าว ทางปาล์มแล้วก็ต้นกล้วยได้นะครับ รูปแบบยังคงเหมือนเดิมนะครับแต่เรามาเสริมในเรื่องของ เสาของ เครื่องสับนะครับเป็น สองจุดห้า มิลนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ สองจุดห้า มิลนะครับ ลูกปืนก็ใช้ ลูกปืน ยู ซี พี ของ เอ็น เค นะครับ เป็นลูกปืนสองศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวใบเลื่อยนะครับเป็นตัว ตัวใบมีดนี้ เป็น รุ่นที่เป็น ใช้ในเกรดของ ใบเลื่อยนะครับ เป็นใบมีดเกรดใบเลื่อยนะครับ ซึ่ง ความคงทนถาวรก็จะ มีมากกว่า รุ่นที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ มอเตอร์ที่ใช้ นะครับตอนนี้เราเอา เครื่องตัดเหล็ก นะครับขนาด สามแรง นะครับซึ่ง เครื่องตัวนี้เราสามารถที่จะ ใช้ มอเตอร์ขนาด สองแรงขึ้นไปได้นะครับ เป้าหมายของ การสับในวันนี้ครับก็มีทางมะพร้าว นะครับ มี ต้นกระถิน มีหญ้าเนเปีย มีกิ่งยูคานะครับ หญ้าเนเปีย แก่ๆนะครับซึ่งมีอายุ ห้าถึงหก เดือนนะครับ ต้นกล้วยใบกล้วยนะครับที่จะ นำมาสาธิตให้ท่านดูในวันนี้นะครับ ก็ ช่างลองเลย อันดับแรกเอา เอาหญ้าเนเปียก่อนนะครับเพราะเป้าหมายเราก็คือหญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียอ่อนนะครับตัวนี้เป็นหญ้าเนเปียอ่อนนะครับ ใส่ไปสี่ห้าต้นนะครับ อ่า เดี๋ยวดับเครื่องก่อนช่าง เรามาดูผลงานที่ได้นะครับจากการสับหญ้าเนเปียอ่อนนะครับ ใบ ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนลำต้น ก็จะ อยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้ มี ใบมะพร้าวปะปนอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเราได้ลองก่อนหน้านี้แล้ว นะครับนี่คือ ลำต้นของหญ้าเนเปียอ่อนนะครับ ต่อไปเราจะลอง อันนี้แก่หรืออ่อน ต่อไปเรามาลองดูหญ้าเนเปีย ที่มีอายุ ห้าถึงหก เดือนนะครับเป็นหญ้าเนเปียแก่ ดูว่า มันจะใช้ได้ ขนาดไหนนะครับ อ่านี่คือใบของหญ้าเนเปียนะครับ อ่านี่คือ ลำต้นของหญ้าเนเปียนะครับผลงานที่ได้ออกมานะครับก็ดูเอาเองว่า ละเอียดขนาดไหนนะครับถ้าต้องการหยาบก็ ถอดใบมีดออกนะครับ อ่าต่อไปลอง <coughs> อ่ากิ่งกิ่งยูคานะครับ ดูกิ่งยูคา กิ่งยูคาก็สามารถที่จะ สับได้นะครับแถวบ้านเรามี เยอะแยะที่ ลองอีก อายูคาลองอีกลองใส่สามต้นดู สามกิ่ง สามสี่กิ่งดู อ่าสี่กิ่งนะครับลองใส่ดู ครับ ผลงานออกมาก็ได้ในลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าต่อไป อ่ากิ่งกระถิน ต้นกระถินนะครับ ดูผลงานของกิ่งกระถินนะครับ นี่คือผลงานกิ่งกระถินออกมานะครับได้ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ไปบ้างย่างไปบ้าง นี่คือ ต้นกระถินที่สับเมื่อกี้นะครับ ผลงานที่ออกมาอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าต่อไป อะไรอีก อ่าลองต้นกล้วยนะครับ อ่าเอาใบกล้วยก่อน ใบกล้วยห้าหกต้นห้าหกใบ ห้าหกทางนะครับ อ่านี่คือผลงานของ อ่า ใบกล้วยนะครับที่เราสับผ่านไปเมื่อกี้นี้นะครับ อ่าดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปไปสี่ห้า ใบ อ่าต่อไป อ่าต้นกล้วย ครับ ถ้าต้นกล้วย ลำต้นมันจะใหญ่เกินไปนะครับ ถ้าจะสับก็ต้องซอยผ่าครึ่งนะครับลอง ผ่าครึ่งให้ช่างลองผ่าครึ่งดูสิเอามีด ซอย ต้นกล้วยนั้น ลำต้น ใหญ่เกินกว่าช่องที่จะเสียบไปนะครับเราก็จำเป็นต้องซอย ออกมาเป็นสองส่วนนะครับ เครื่องนี้นะครับ เสนอราคา แปดใบมีดนะครับใบมีดเกรดใบเลื่อยนะครับเสนอราคา สี่พันสองร้อย บาทพร้อมมูเล่บนนะครับ ใบมีดสิบสองใบมีดนั้นเราเสนอราคา อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย นะครับพร้อมมูเล่นะครับ นะครับเป็นใบมีด เกรดใบเลื่อยนะครับ สิบสองใบมีดราคา ห้าพันสามร้อย บาทพร้อมมูเล่นะครับ ถ้าท่านจะต้องอยากจะเซฟราคานะครับก็ ตอนนี้ ทางร้านปรับราคาใหม่นะครับเนื่องจากว่า เราได้ประเมินค่าแรงของช่างนั้นผิดพลาดไปนะครับ สิบสองใบมีด เดิมเราขาย สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่มราคามาเป็น สี่พันเก้าร้อย นะครับเพื่อ ให้ทางร้านสามารถที่จะอยู่ได้นะครับ ท่านใดที่ไม่จำเป็นที่จะต้องสับทางมะพร้าวหรือทางปาล์ม ก็สามารถที่จะใช้ ใบ มีดเกรดธรรมดานะครับที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็ จำหน่ายในราคา สี่พันเก้าร้อย นะครับ ใบ ใบมีดเกรดธรรมดานั้น คือตัวนี้นะครับ นี่คือแปดใบมีด นะครับ ตัวนี้เรายังใส่ ใบมีดยังไม่เสร็จนะครับเนื่องจากว่า อ่านี่คือ ใบมีดเกรดธรรมดานะครับ สิบสองใบมีดนะครับ นะครับตอนนี้ ขอขึ้นมาเป็น สี่พันเก้าร้อย นะครับเพื่อ ให้ร้านสามารถที่จะ ดำเนินกิจการได้ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าเราได้ประเมินค่าแรงผิดพลาดไปนะครับ ตัวนี้คือสิบสองใบตัวนี้คือแปดใบมีดนะครับแปดใบมีด เราก็ปรับราคาใหม่ มาเป็น สามพันแปดร้อยนะครับพร้อมมู่เล่นะครับ ช่างต่อไป ลองทางมะพร้าว นะครับ เป็นทางมะพร้าวสดนะครับ ค่อยๆเสียบไป เสร็จสิ้นการทดลองสับ ทางมะพร้าวนะครับใบออกมาอย่างอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ สามารถที่จะเอาไปหมักหรือใช้ประโยชน์ อย่างใดอย่างหนึ่งได้ นี่คือ เนื้อของทางมะพร้าวนะครับ นะครับเป็นเนื้อของทางมะพร้าว นะครับ ดูแล้วก็ไม่แตกต่างจากการสับหญ้าเนเปียนะครับความละเอียด เท่ากันนะครับผม ก็ถ้าสนใจนะครับก็ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง เก้า คุณกัมปนาทนะครับ โรงกลึง สยามแม็ก นะครับ ตั้งอยู่ที่ อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์นะครับกมที่ยี่สิบหก สายสุรินทร์สังขะนะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรีวิวของเราครับผมสวัสดีครับ